Damayang Buddha Sabha Kavato Bhubhava Kanama Kalang Karoma Se Namo Dasa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhasa Namo Dasa, dasa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhasa Samma Sambuddhasa นาโมตัสสะภระกะววโตอะระหาโตสัมมาสัมพุทธะุทธังสารนังกจามิธัมมังสารนังกจามิสังฆังสารนังกจามิตุติยมปีพุธังสารนังกจามิตุติยมปีธัมมังสารนังกจามิ भृतीयं दीसङ्गं सरनाङ्गजाने कादीयं विभुधा सरनं गच्छामि काद्यां Tatyan pi sampan sananang kacami tipiso pakawa arahan samma samboon tuwi cha jaranasambano sukato rogavito anun taro polisa dhammasara jisanta dewa manun sanang gunto pakawa samma tuệ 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 tuệ

Witu Adon Tara Bule Satta Satta Dewa Manun Saman Gun Toh So Pakawa Karahang Samma Sambu N Tuwi Chalana Sampano Sukato Lukavisu Adon Tara Bule พิโสอะระอะหังสัมมาสัมพุทธวิชาจารณะสัมปันโนสุกตโลกะวิโตอานุตตะโัปุริสธรรมมหาลันทิสันท้าเทวมนุสานังกุร์โทภะคะวาติติปิโสภะคะวา Samma Sampoen, To Vincarana Sampanno Sukato, Rukabito Anun Taruma Purisa Thammasara Tissa Tha Thewa Manun vì cha chara sanh no bàn tu Sukhato lo kavitu anu tadu Purisa tamma Sarajisa tì Vamnu sanam kuu tu tibiso phakawa samma sampuu tu vi cha chara sanh lo kavitu อนุนตารุปุริสตธรรมสาราติสัตถะทีวามโนสานัคคุณทัวปัจควาทิติปิโสปัจควาอรหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิตัวอนุนตารุปุริสตธรรมสาราติสัตถะ ความมนสามังคุณทภะคะวาทิติปิโสภะคะวาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาตรณะสัมปันโนสุขโตัวโลภิตัอนุตัรลุกุริสธรรมสารติสัตถะทีวามมาดนสานังคุณทภะคะวาทิติปิโสภะคะวาอารหังสัมมาสัมพุท จารนสัมปันโนสุขโตโลกะิทวโนุตัลุกุลิสตัมปะสสัติสันทาเทวมนุสานังกุลทวปะกวาทิทิปิโสปะกวาอารังสั วิชาจารณนสัมปันโนสุขตัวนุกวิดตัวอนุตารุกุริสธรรมสารจิสันตาเทวมนุูสานังกุโล ปะวะติติปิโสภงะกะวะอรหังสัมมาสัมพุโธวิญชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิตตอวนุตโรุกุริสาธรรมสารติสัาตเทวมนุสสานังูุทัวปะกะวะติติปิโสภงะกะวะอรหัง สามภูณทัววิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตัรุบุริสธรรมสาราจิสันธาเทวมนุสสารนังภุณทัวปะตระวัติติปิสภงพะขวารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโทโลกวิททอนุตัลุบุริสัต ธรรมะสารติสันตาเทวมนุสสานรพูนทูปภะกวาติติปิโสวงภะกวาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตาโรภุริสธรรมะสารติสันตา El ວ່າ e manonsa Nambunnto an gakawaā di dibiso whā a Bicara jalanan sampah Nusukatolo kabitua Anuntaro purisatam Masadati saktati Wamanusanam Untuk kewajipan Bisa wakil Warahmatullahi wabarakatuh Sampah sambun Bicara jalanan sampah Nusukatolo อนตารุณภูริสธรรมสารติสันธาเทวะมนุสานังบุณสุภคะวะติจิปิโสภคะวะอรหังสัมมาสัมปุนตัววิชชาฌรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทัวอนตารุณภูริสธรรมสารติสันธาเทวะมนุสานัง ภะกวาเทติปิโสภะกวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวินชานจารณะสามบานโนสุโตโลกวมิตูรูตัลูปุริชาธรรมมาชาญาิสานตาเทวมนุสานังกุลโต กว่ทีติปิโสภะคะว่าอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรรณะสัมปันโนสุขตโวโลวิทัวะนุตตาตัวปุริสธรรมมาสารติสัตถีว่ามานุสานังพุทโธภะคะว่าที่ติปิโสภะคะว่าอระหังสัมมาสัมพุทโธวีชา Noso kato roka vitu adon talo bodhisattama sa radhisanta dewa madun sa nang bodh sokakawadi dipiso pakawah arahan samma sambud tohita charana sampanno Bhismattha, Bhismattha, Tevamano Sana Gunto Bhagavati Dvipo Bhagavara Samma Samputto Vicha Jaranasam Kando Sukato Lokavito Buddhisata mahasana disansa teoamanun sananggunto dipiso pakawa arahan Buntho viśaṃjara sampanno sukato roga no viṭho anuttaro punsaṃbassa ratisaṭta kevaññasaññupuntho bhagavati tipiṣo bhagavā arah sampā sapuntho viśaṃjara sampanno sukato roga viṭho no อริสธรรมะสาธิสังถาเทวะมณุษสานังคุณทั่ภะคะวาจิตจิปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณาสัมปันโนสุขตัวโลวิโตอวอุตมตัว สัมมาสาริสันธาเทวะมณุษสานังกุลตัวพะกวาตีติปิสุขพระกวาอรังสัมมาสัมพุลตัววีชาเจรณาสัมปันโนสุโตโลกวิตุอนุตโรปุริสธรรมสาริสันธาเทวมนุษสานังกุล กวัติติปิโสภะกวะอรหังสัมมาสัมพุทโววิชชาจารณิสัมปันโนสุขตัวโลกะบิตตอนุตตะโรภุริตธัมมาสัปรติสันธาเทวมนุสสานังกุลตัวภะวัติติปิโสภะกวะอรหัง มมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขะโตโลกวิทโอนุตตโรปุริสธรรมสาลาติสันทาเทวมนุสสานังพุทโธปะคะวาติติปิโสปะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิท กุริสัธรรมะสารติสันธาเทวมาุูสานังบุลตัวปะคะวะตีติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมบุญตัววิชาจารณสัมปันโนสุขตัวโลกาภิตัวอะนุนตโรุกุริสัธรรมะสารติสันธาเทวมาณูส พระคาวาติ sam ี่เป็นสมพระคาวาอรหังสัมมาสัมพุนตัววินชาจารณะสัมปันโนสุขตัวโลวิตัวอารมณ์ตระรอุรินสัตตมัสารติสันตเทวามนุสานังพุท Kawadi ti biso bakawa araham, samma sambun tu vichacharana sampal no, sukatolo kabitu hanun talo bulisatamba sa radisatate, wahano sambun tu bakawa ti ti Sijaja rasa panudo sukado loka viudo anuda do Purisa dam pasara disanta dewa ัมมาสัมพุทธะวิญาณจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิตุอานุตตรุปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุษยสากุต ติปิโสภะกวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชฌาจารณะสัมปันโนสุขตุโลกะวิถุอนุตกะรูปุริสสะขมบาสะระติสันธาเทวมนุสานังกุลโธภะกวาติติปิโสภะกวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชฌาจารณะสัมปัน No, โลกคบิตัวะลวนตารุปุริสตัมมาสารติสันธาเทวมนุสสานัมปูโทภาควาติติปิโสภาควาอรหังสัมมาสัมปูโทวิชจจจรณนสัมปันโนสุกตุโลกคบิตัวะลวนตารุปุริสตัมมาสารติสันธาเทวมาลุ สานุพูโทภะควาทิติปิโสภะควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาบิโตอนุตตะรูปุริสตัมมาสาราชิสันธาเทวมารุณสานัุพูโทภะควาทิติปิโสภะควาอรหัง ສາມມາສໍາພຸໂນທະວິาັງຈະລະນາສໍາພັນໂສ சுக ໂຕໂລກະວິໂຕອ ุริสัทธ์มัสสาราิสานธาเทวมาณูนสาณปุญฑูปภะขวัติทิพิโสภะขวัอรหังสัมมาสัมพุนธวินชาจรณะสัมปันโนสุขตโลกาบิอ阿耨ตรบริสัทธ์มัสสารตทิสัน

ายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีทิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยะทิทานจันตาลิปุริสัยุคานิอานสัุริสัพุคคลเอสคโตสาวกสังโฆ

สยามกาลานีราคีลินกัณติยุติสารปบารันติงโพลัมปนาลวะกรมังกรรมฐานตยังทังเทียสุทันตวิตินาจิตาวาโมหินโตดันเตจาะสาวาตุเตสยามกาลานี กิลิงกจาวะลังอาทิมานตาปูตังตาวังกิจังามะสเนวะสุตังรุนันตังเนตังปุเสกติทินาติตวามุนินโทตันเตจัสสาปวัตุเตเจยมังกาลานิอุคิตาการกรมที่หันทัสุตังรุนันตังตาวันติโยจนะปัมโกลิมาลรวันตังเยติ

Bhaya mati saja kawan ta ke tungwa tapi ro petama nanti an ta put jasa para tu te ciamang kalani nanto pananda puja kang biar bayang tua in tua เทสวิตินาจิตตวามุนินตัวตันเตสสาปวตุเตชยมังคลานีตุงกาเทเจพุทธเจนัสุต

ยมังกะลังชายันโตโตทิยานุเลสังกายานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชยโยโหอิชายันสุชายามังคะเล Ở cái tấm lòng cái sinh sống và tấm bụng cái ấm cái bụng cái cái bụng cái bụng cái bụng cái ये तं ग्लां मजायकं वाजाकं मं गिनां गदाङ्गिनां मलोकं पदाङ्गिनां पदाङ्गिनानि कतवानरबन् ไปน้อมจิตน้อมใจแผ่เมตตาหลังจากที่เราสวดสาธยายพุทธคุณเป็นการเจริญภาวนาพุทธานุสติภาวนา จิตใจพอสมควรที่จะน้อมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่สมมสัตวทั้งหลายก่อนอื่นก็แผ่ให้ตัวเองก่อนว่าตามอัตมาอาหารสุขิตโตโหมิขอให้ขข้้าาพเจอให้ข้ขออขาพเจ้า,ออา,จามีความสุขมีความสุขความเจริญความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยปราศจากทุกโศกโรคภัยสัพเพสัตตาสัพเพสัตตามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายบนพื้นโลกนี้บนนนพื้้โลกีเทวดาทุกหมู่เหล่า เทวราตูสถิตอยู่ในที่ทุกแห่งตลอดทังหน้าพุดครูปาอินพระพรหมพระโยมยัาสัตว์นาลกเปรตอสุรกายทุกหมู่เราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแกะกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบีย เปียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เปียนเปียนซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยจงมีความสุขกายสุขใจจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนรักษาตนให้รอดพ้นให้รอดพ้นจากทุกข์โทษเบี้ยไผ่จากทุกข์โทษเบี้ยไผ่อันตรายทั้งปวงอันตรายทั้งปวงจงทุกข์ตัวหน้าเถิดทุกข์ทั่วหน้าเถิดและจงได้รับและจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลส่วนบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้เป็นปัจจัยสี่แต่ท่านทั้งหลายาหากท่านอยู่ในวิสัยพอจะอนุโมทนารับได้ก็ขอให้อานุโมทนาละไป เพื่อประโยชน์สุขแก่ตนที่มีทุกขอให้พ cin ้นจากทุกที่มีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเธอ